สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมโรจน์ Mirage ครับ วันนี้ครับเราก็จะมาทำการรีวิวรูปแบบใหม่ครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆถามกันมาเยอะครับว่าลำโพงแต่ละตัวเนี่ยคุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราเลยมาเริ่มทำการรีวิวนะครับ ของลำโพงแต่ละรุ่นนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะเริ่มมีการพูดถึงรายละเอียดของวัสดุอุปกรณ์สเปคนะครับ รวมถึงรีวิวคุณภาพของเสียง เพื่อให้เป็นข้อมูลของทุกท่านนะครับ ซึ่งการรีวิววันนี้จะเป็นรีวิวตามความเห็นของผมนะครับ จากประสบการณ์ของผมโดยตรงนะครับ เอาไว้ให้ทุกท่านที่เป็นเพื่อนๆกันตามคลิปของเราเนี่ยดูว่าลำโพงแต่ตัวเนี่ยคุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับ คลิปแรกของวันนี้ครับก็จะเป็นการรีวิวลำโพง Focal ครับ ซึ่งเป็นลำโพงยอดนิยมจากฝรั่งเศส แล้วก็ประเทศไทยเรานะครับ ได้รับความนิยมมากครับกับการคนที่เล่นลำโพง Focal นะครับ ซึ่งคลิปที่เราจะทำการรีวิววันนี้นะครับ เราจะมีการให้คะแนนเสียงของแต่ละตัวรวมถึงความคุ้มค่าของวัสดุอุปกรณ์ด้วย ลองติดตามชมกันนะครับ ว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านยังไงบ้าง แล้วก็ใครที่อยากให้รีวิวลำโพงตัวไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะครับ โอเค เรามาเริ่มการรีวิวลำโพง Focal กันเลยดีกว่าครับ แล้ววันนี้ครับเราก็มาทำการรีวิวลำโพง Focal ครับรุ่นล่าสุดครับ รุ่น Flax Evo พี เอส หนึ่งหกห้า เอฟ เอส อี นะครับ ซึ่งเป็นลำโพงยอดนิยมครับจากฝรั่งเศส ตัวใหม่ล่าสุดครับ เราจะมาทำการแกะกล่องดูเลยครับว่าลำโพงตัวนี้ครับ เริ่มต้นจากตัวนี้เป็นลำโพงแบบ two-way component นะครับ ซึ่งเจ้าเสียงกลางตัวนี้ครับ เป็นลำโพงขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับ โครงสร้างเนี่ยเป็นอลูมิเนียมบาสเกตครับ แบบแบนครับ ความลึกเนี่ยเพียงแค่ สองจุดสองห้า นิ้วเท่านั้นนะครับ กรวยลำโพงนะครับทำจากเทคโนโลยีพิเศษของ Focal ครับ เขาเรียกว่า Flax Cone ครับ หน้าตาจะเหมือนลายไม้ครับ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ไม้นะครับ มันเป็น ผมดูแล้ววัสดุเหมือนกับผ้านะครับ เป็นเทคโนโลยีเฉพาะของทาง Focal ครับ แล้วก็เจ้า Tweeter ครับ ตัวนี้นะครับ Tweeter หน้าของมันเนี่ยเป็นมุมป้านนะครับ เป็น tweeter ที่เขาเรียกว่าเทคโนโลยี ที เอ เอ็ม Tweeter ครับ ส่วนประกอบเนี่ยคืออลูมิเนียมแมกนีเซียม Invert Dome Tweeter ครับ ขนาดถึง สามสิบสอง มิลครับทุกท่าน การทนวัตต์นะครับของลำโพงชุดนี้นะครับ วัตต์ normal เนี่ย หกสิบ วัตต์ครับ maximum ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ sensitivity ของลำโพงครับ อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า ดี บี ครับ แม่เหล็กของวูฟเฟอร์ตัวนี้ครับ เป็นแม่เหล็กแบบ ferrite ครับ นะครับ แล้วก็มาดูรากของ Passive Crossover ครับ Passive Crossover ตัวนี้เขาดีไซน์มาเนี่ยขนาดเล็กกระทัดรัดเหมาะกับการเก็บซ่อนง่ายๆครับ เป็น Passive แบบเขาเรียกว่า two way นะครับ สิบสอง ดี บี octave นะครับตัวนี้ แล้วก็ลำโพงชุดนี้ครับ frequency response นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบ เฮิรตซ์นะครับ ความถี่ต่ำที่ เจ็ดสิบ เฮิรตซ์ ความถี่สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ครับ แล้วต่อมาครับเราจะมาทดสอบฟังเสียงลำโพงตัวนี้ครับในห้องลองเสียงนะครับ
Let it be me. Each time we meet love, I find complete love.
หลังจากทดสอบฟังเสียงลำโพง Focal ครับ ให้ข้อสรุปดังนี้ครับ เสียงเบสนะครับ เบสของ Focal ตัวนี้เนี่ยลงได้ลึกพอประมาณรายละเอียดดีครับ Impact พอประมาณนะครับ ส่วนเสียงกลางนะครับ เสียงกลางเนี่ยเป็นเสียงกลางที่เสียงสะอาดนะครับ สดมีความกระฉับกระเฉง ส่วนเสียงแหลมนะครับ เสียงแหลมเนี่ยสดคมชัดให้รายละเอียดเสียงที่ดีครับ Spectral Balance โดยรวมนะครับ เหมาะสำหรับเพลงป๊อปนะครับล็อกแล้วก็คนที่ชอบเพลงแบบแนวกระฉับกระเฉงฟังสนุกสนานครับ โดยรวมของวัสดุอุปกรณ์ Focal ชุดนี้เนี่ยออกมาคุ้มค่านะครับ ดีไซน์ดีติดตั้งง่ายครับทุกท่าน ครับทุกท่านครับ แล้วนี่ก็คือการรีวิวลำโพงของ Focal นะครับ ซึ่งเราจะมีการให้คะแนนให้ละเอียดมากขึ้นนะครับ ก็เป็นความคิดเห็นหรือว่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ใครที่สนใจลำโพงตัวนี้ครับ ก็ขอเชิญได้ครับที่ Mirage Audio ทุกสาขาครับ รวมถึงใครที่สนใจลำโพงตัวไหนอยากให้รีวิวครับ ก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ครับ สุดท้ายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe ให้กับคลิปของเราครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ